ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ป๋อ เอ๋ รักหวานเสมือนข้าวใหม่ปลามัน ควงแขนสวีทหวานทะเลกระบี่ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงชื่อดังที่อยู่ในวงการบันเทิงมาแล้ว 17 ปี สำหรับพระเอกปอณัฐวุฒิ สกิดใจ ย้อนกลับไปในอดีตเมื่อไม่นานมานี้ หนุ่มปอคือพระเอกแถวหน้าของเมืองไทย ที่ทุกคนรู้จักและชื่นชม และเมื่อแต่งงานกับนางร้ายตัวแม่ เอ๋พรทิพย์สกิดใจ ปัจจุบันก็มีลูกด้วยกัน 2 คน ก็คือน้องภูและน้องเผานั่นเองค่ะ และล่าสุดนั้นปอณัฐวุฒิและเอ๋พรทิพย์ก็ได้โพสต์ภาพอวดภาพหวาน รักหวานเสมือนข้าวใหม่ปลามัน ควงแขนสวีทหวานทะเลกระบี่ งานนี้นั้นทั้งคู่จะหวานกันขนาดไหน ทะเลกระบี่จะหวานเป็นน้ำตาลหรือไม่ เราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ